ยี่สิบแปด HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับคุณผู้ชม เมื่อวานนี้ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่พสกนิกรชาวไทย ต้องหลั่งน้ำตาถวายอาลัยครั้งใหญ่ กับการเคลื่อนพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ไปยังพระบรมมหาราชวัง บรรยากาศสุดตื้นตัน ตลอดเส้นทางถนนราชดำเนินนอก ด้านหน้ากองบัญชาการกองทัพภาคที่หนึ่ง คือจุดสำคัญที่พี่น้องประชาชนมาเฝ้าถวายการส่งเสด็จกันอย่างเนืองแน่น และสิ่งที่เห็นแล้วซาบซึ้งคือ ความมีระเบียบเรียบร้อย และการอำนวยความสะดวกจากเจ้าหน้าที่ พลโทสราวุธชัยสิทธิ์ แม่ทัพน้อยที่หนึ่ง ผู้บัญชาการกองกำลังจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่ง ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมด้วยตัวเอง เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างสมพระเกียรติ และประชาชนได้รับความสะดวกที่สุด จิตอาสาคือหัวใจ ทีมงานจิตอาสาได้จัดกำลังพลเข้ามาสนับสนุนแจกจ่ายอาหารให้กับพี่น้องประชาชนที่มารอเฝ้าส่งเสด็จ ท่ามกลางแดดที่ร้อนระอุ เป็นภาพสะท้อนความรัก ความสามัคคี และน้ำใจของคนไทยที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และขอถวายความอาลัยอย่างหาที่สุดมิได้ ขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย นี่คือเสียงจากใจของคนไทยทุกคน เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชม เห็นภาพแล้วรู้สึกอย่างไร คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง ยี่สิบแปด HB News เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ ยี่สิบแปด HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน พบกันใหม่ในรายงานถัดไป สวัสดีครับ